สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในBlox Fruits นะครับอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนฟาร์มนะครับผมฟาร์มที่โลกที่3นะครับผมก็เป็น โลกใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตมาในวันนี้เลยทีเดียวนะครับผมก็นะครับไปเดี๋ยวเราอย่ารอช้าเลยเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันก่อนเลยครับผมก็ เกาะแรกนะครับที่เราต้องฟาร์มนะครับก็เกาะที่เราเกิดมาเลยนะครับผมก็ตรงรับ quest ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็กลับเข้ามารับ quest เลยครับผม quest แรกนะครับผมก็รับได้ตั้งแต่เวล 1,500นะครับผมฟาร์มไปถึง เวล1525นะท่านผู้ชมนะครับผม ครับผมจุดที่จุดเวล1,500นะครับเราก็มาฟาร์มอยู่ตรงข้างหน้านี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับ1,500นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับข้างหน้านี้ดีกว่าพูดผิดนะครับผมประมาณข้างหน้านี้ครับ ตัว mod อยู่ข้างหน้านี้นะครับผม ฟาร์มถึงเวลประมาณ1,525นะครับผม ครับแล้วก็ค่อยมารับ quest นะครับผม quest ที่2นะครับรับได้ประมาณเวล1,525นะท่านผู้ชมตามที่พี่พูดเมื่อกี้นี่เลย โอเคนะครับผมก็อยู่ตรงประมาณอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย นะครับก็ตัวนี้แหละนะตัวที่มันตีพี่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ1,525นะท่านผู้ชมนะข้างบนนี้ นะครับก็ประมาณนี้เลยข้างบนนี้นะครับผมก็ นี่แหละครับจากนี้ไปถึงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ครับผมโอเคฟาร์มถึงประมาณเวล1,550นะท่านผู้ชม แล้วก็เราก็สามารถรับ quest ที่3ได้นะท่านผู้ชมนะครับผมมาแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ quest ที่3ก็คือตีบอสนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเวล1,550ครับผม ก็บอสอยู่ตรง น่าจะอยู่ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็น อยู่ข้างหลังเกาะเลยนะครับผมเกาะอยู่ข้างหลังเลยนะครับผมมันก็จะเกิดอยู่ข้างหลังนี่แหละ นะครับผมนั่นไงเห็นคนตีอยู่ใช่ไหมครับนั่นไงเกาะจะอยู่บอสจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เวล1,550นะครับผม โอเคนะครับผม เราก็ฟาร์มจากเราฟาร์มเกาะนี้นะครับผมจนถึง1,625นะท่านผู้ชมนะครับผม เราฟาร์มจบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ย้ายเกาะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปนะครับ โอเคเราก็ถึงเกาะสตรีแล้วนะครับผมก็จะเป็นเกาะนี่เลยนะครับผม ครับก็เราก็มา save ก่อนแล้วกันนะครับผมก็อยู่หน้าเกาะเลย save ไว้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ ทางขึ้นก็อยู่ข้างบนนะท่านผู้ชมนะครับผมlet's go ขึ้นไปเลยนะครับผมก็เกาะนี้นะครับก็เวลประมาณ1,625ใช่ไหมครับผม ถึงจะรับ quest ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย เอา quest นะตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ผมโอเค เดี๋ยวเราก็กด เข้าไปเลยนะครับผมโอเค เวลแรกนะครับที่จะรับ quest ได้นะครับ625นะครับผม ครับผมจุดรับ quest 125นะครับก็อยู่จุดนี้เลยครับผม อยู่ตามนี้เลยนะครับผม นะครับผม625นะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับค่าอยู่แถวนี้แหละนะครับผม นะครับผม มันอยู่ตามนี้นะครับผมประมาณเวล1650นะครับผม1050นะครับถึงจะรับ quest ที่2ได้นะท่านผู้ชม โอเค quest ที่2นะครับผม quest ที่2 650นะครับผม550เราก็มา ตีบอสอยู่ฝั่งนี้เลยไม่ใช่ตีบอสดิตีมอสนะครับมันจะอยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม แต่เราก็ save ข้างบนนี้เรา save จุด save เราก็มา save ตรงนี้นะก็ได้นะไอ้ตรงเมื่อกี้ก็อย่า save นะพี่พูดผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาตีกันตรงนี้เลยนะครับผม นะครับผมแล้วก็มาตีตรงนี้เลยนะครับผม650นะครับ ตีครับ ฟาร์มจนถึง ตีจนได้บอสครับบอสตีได้ประมาณ 1,675ครับผมเดี๋ยวเราก็รับ quest ได้นะท่านผู้ชม ก็มารับนะครับบอสนะครับผม 6,675นะท่านผู้ชมนะครับผมบอสจะเกิดตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับบอสก็จะเกิดอยู่ข้างในครับผมเกิดอยู่ข้างใน ข้างในนี้เลยนะนั่นไงบอสนะครับผมบอสก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เกาะนี้เราฟาร์มจนถึงเวล 1,700 นะครับ 1,700 นะครับผม 1,700 นะครับเราก็สามารถย้ายเกาะได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปนะครับท่านผู้ชม โอเคไปกันเลย โอเคครับผมเราก็มาถึงเกาะแล้วนะครับผมโอเคนะครับผม เราก็อยู่ในเกาะต้นไม้ใหญ่นะ ถือว่าพี่เรียกว่าเกาะต้นไม้ใหญ่แล้วกันนะครับก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยครับอยู่กลางเกาะเลยนะครับผมแล้วก็มีนะครับจุด save นะครับอยู่ข้างหน้าเกาะเลยโอเคนะครับจุดรับ quest ก็อยู่ข้างหน้าเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม รับ quest ได้ประมาณ 1,700 นะครับ 1,700 นะครับแล้วก็รับ quest เลย quest แรกนะครับผมโอเคนะครับผม นะ mod นะครับผมที่ 1,700 ก็จะอยู่ข้างหน้านี่เลยนะท่านผู้ชมนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็มีอยู่ประมาณ1ตัว2ตัว3ตัวแล้วก็4ตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีเยอะพอสมควรนะ มีเยอะพอสมควรนะครับผม เยอะพอสมควรนะครับผมฟาร์ม อยู่นี้ถึงประมาณเวล 1,700 1,725นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ 1,725 แล้วเราก็ไปรับ quest ที่ 2 ได้นะท่านผู้ชมนะครับผม 1,725 นะ โอเค นะครับผม 1,725 นะครับผม 1,725 เราก็มาฆ่าอยู่ตรงฝั่งนี้นะมาทางขวามือนะท่านผู้ชม ไป let's go นะครับผม อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมมอสอยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็อยู่ฝั่งนี้เลยนะท่านผู้ชม นะครับผมเวล725นะท่านผู้ชมก็เราก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับผมฟาร์มยาวไปถึง เวล750นะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่750ดิ 1,700นะครับ 1,700 500 1,700 1,750ถุยพูดผิด 1,750 นะครับผม 1,750 นะครับ โอเค แล้วก็รับ quest นะครับเป็นบอสนะครับบอสก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับผม บอสอยู่ข้างบนนั้นเลยนะครับผมโอเค ถึงจะรับ quest ได้นะครับผม บอสก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ทำการฆ่าเลยนะครับผม นะครับผมเราฟาร์มอยู่เกาะนี้นะครับผมถึง 1,775 นะท่านผู้ชมนะครับผมถ้าเราฟาร์มถึงเวล 1,775 นะครับผมเราก็ย้ายทำการย้ายเกาะไปได้เลยนะครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมโอเคเราถึงแล้วนะครับผม เกาะเห็ดนะพี่เรียกว่าเกาะเห็ดนะมีแต่เห็ดครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเลยเดี๋ยวไปรับ quest เลยข้างบน โอเคไป ครับจุดรับ quest หรอนะครับมันจะอยู่ตรงข้างหน้านี่เลยนะท่านผู้ชมนะครับผม รับ quest นะครับผมก็รับได้ประมาณ 1,000 นะครับผม700นะครับ75นะท่านผู้ชมนะ quest แรกนะท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ quest แรกอยู่ตรงนี้เลย quest แรกก็อยู่ประมาณนี้นะครับข้างหน้านี้เลยนะครับผม1,775 นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับผม นะครับผม 1,000อ๋ออันนี้ไม่ใช่ดีกว่าไอ้ฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับผม quest ที่2นะครับ quest ที่2ก็ quest ที่2ก็ ประมาณ 1,800 ครับ 1,800 นะครับผมจุดนี้นะมันมี2จุดนะครับผม area มันมี2จุดนะท่านผู้ชมจุดรับ quest มี2จุดนะในเกาะนี้นะครับผม ก็จุดแรกนะครับผมก็ quest ที่2นะครับก็อยู่ประมาณฝั่งนี้เลยนะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปอยู่ดูจุดที่2กันเลยนะครับผมจุดรอบ quest อันที่2นะท่านผู้ชมนะครับเราก็บินเข้ามาเลยข้างในนี่เลย นะ อยู่ตรงไหนวะพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละครับข้างหน้านี้เลยนะครับผม อันนี้อะไรนี่วะอันนี้อะไรวะพี่ก็เพิ่งมานะท่านผู้ชมนะเพิ่งมานะครับอันนี้อ๋ออันนี้มันเป็นจุดบอสนี่ว่า ครับเราเข้าไปเลยนะครับอย่ารอช้า อย่ารอช้า นะครับผม อยู่ตรงไหนวะนะครับจุดที่2นะมันมี2จุดนะท่านผู้ชม ดูหน่อยนะครับผมโอเคเราเห็นแล้วนะครับเราเห็นแล้วนะฮะ โอเคเราเห็นแล้วนะครับผม นะครับผม จุดรับ quest ที่2นะครับผมก็จาก1,900นะครับผม รับได้ประมาณ1,800นะท่านผู้ชม 1,900นะท่านผู้ชมนะ1,900นะครับผมรับได้ฟาร์มถึง1,900นะครับ โอเค1,900นะครับเราก็มาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับผมเลยนะครับผม โอเค ลงมารับเรารับเสร็จแล้วเรามาตีฝั่งนี้เลยนะมอดมันอยู่ข้างล่างนี้นะ ครับผมก็ฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับผมฟาร์มไปถึงเวล 1,525นะท่านผู้ชมฟาร์มอยู่นี้นะจาก1,900นะครับ1,900ถึง1,925นะครับผม โอเค1,925เราก็ไปรับ quest นะครับผมแล้วก็มาฟาร์มต่อเลยนะครับผม quest ที่2นะครับผมก็ฟาร์มตรงนี้เลย นะครับผม ฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ1,925นะท่านผู้ชมนะครับก็อยู่ข้างในด้วยครับมีอยู่ข้างในด้วยนะท่านผู้ชมนะ ครับผม นะครับ quest บอสนะครับผมรับได้จาก 1,990นะท่านผู้ชมนะครับถึงจะรับ quest บอสได้นะครับผม โอเค quest บอสนะครับผม50นะท่านผู้ชมนะครับผม50นะครับ บอสเหรอครับบอสมันจะอยู่ตรงที่เราขี่ที่เราบินมานะครับผม แต่พี่เนี่ยยังเข้าไม่ได้นะพี่จะเข้ายังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่เวลยังไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะครับผมมันต้องเข้าตรงนี้นะท่านผู้ชมนะพี่ยังเข้าไม่ได้นะ ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยไง1,950นะครับถึงจะเข้าตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคครับผม นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับหรือ ได้ความรู้หรือยังไงก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมคลิปนี้ขอ30ไลค์พอนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับผมสวัสดีครับ